รายได้นะครับในการปลูกไผ่เนี่ยครับถ้าเทียบไร่ต่อไร่กับพืชอย่างอื่นเนี่ยไผ่ถือว่าอาจจะบ่ได้เงินเป็นก้อนนะครับสมมุติเฮาขายหน่อที่ในไร่หนึ่งเนี่ยอาจจะบ่ได้เงินเป็นก้อนแต่ว่าถ้าเกิดเฮาได้สับถ้าเฮาได้เริ่มสับหน่อนะครับ เฮาเฉลี่ยไปสับมื้อละสิบกิโลถึงสิบห้ากิโลแบบมื้อเว้นมื้อนะครับในไร่หนึ่งเนี่ยแต่ว่าก็จะเป็นเบอร์สองหรือเบอร์เก้าอย่างสี่นะครับถ้าเบอร์สามผลผลิตอาจจะน้อยลงเพราะว่าหน่อมันน้อยนะครับหรือเฮาเฉลี่ยไปมื้อละสิบกิโลเฮาขายโลละเจ็ดสิบนี่ครับเฮาก็ตีไปมื้อละเจ็ดร้อยถ้าเฮาดูแลถึงตั้งแต่ปลูกที่แรกมาน่ะถ้าเฮาเฉลี่ยแล้วสับมื้อเว้นมื้อคืออย่างอยู่สวนนี่ผมก็ปลูกประมาณหกร้อยกอนะครับเอาง่ายๆคือเฉลี่ยสับกอละหนอกับพ่อต่อมื้อจังซี่นะครับก็ตีไปสมมุติว่าเฮาเฮาสับมื้อละยี่สิบโลมื้อเว้นมื้อเฮาก็ตีไปมื้อละพัน สิบห้ามื้ออย่างน้อยๆเฮาก็ได้หมื่นห้าแล้วอยู่แค่เฮาเฮ็ดในไร่นึงอยู่ในสวนเฮาจังซี่นะครับ สวัสดีครับผมสัจจาโมบุตรศรีนะครับเป็นเจ้าของสวนไผ่ขนกีฬากาฬสินธุ์พิกัดสวนนะครับอยู่บ้านยางอุ่มครับตำบลยางอุ่มอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในส่วนที่ตัดสินใจมาปลูกไผ่นะครับก่อนหน้านี้ประมาณเกือบสิบกว่าปีนะครับสิบกว่าปีที่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็เลยคิดว่าที่บ่ได้เฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพตลอดไปมองหาว่าพืชที่หยังที่เฮาจะปลูกแล้วก็สามารถให้ผลผลิตตลอดเลยไหมครับบ่ต้องกลับมาปลูกใหม่อีกซ้ำๆแล้วก็มองว่าถ้าปลูกแล้วสามารถเลี้ยงครอบครัวได้ก็เลยมาเห็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเนี่ยครับเมื่อเก้าปีที่แล้วก็ปลูกห้าสิบกอนะครับปลูกร่องบางกรว่าตลาดแถวบ้านเฮามันมันติเป็นไปได้บ่ก็ถือว่าได้อยู่นะครับเพราะว่าเอานอล่องไปขายจังซี่มันมันก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าผู้ที่อยากกินหน่อไม้แต่ว่ากินหน่อไม้ขมบ่ได้ก็หน่อไม้ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์กับสำหรับผู้บริโภคในกลุ่มนั้นๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาที่ลองแล้วก็ถือว่าโอเคก็เลยได้ขยายเพิ่มนะครับตอนนี้ก็ได้เป็นสี่ไร่นะครับจากที่ปลูกห้าสิบกอในส่วนการปลูกนะครับสำหรับผู้ที่สนใจระยะปลูกนี่ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของพื้นที่แต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าระยะที่ผมมองว่ามันเหมาะสมของผมเนี่ยคือสามคูณสามจุดห้านะครับระหว่างต้นนี่จะสามเมตรแล้วก็เว้นไว้แถวจักสามเมตรครึ่งจังซี่มันจะพอดีนะครับเวลาภายในก็สิบ่กว้างบ่แคบเกินไปในการเตรียมดินเนี่ยถ้าไถได้ก็ดีนะครับอาจจะไถผานหาไถพ่วนก่อนแล้วแต่ถ้าเกิดเขามีเครื่องปั่นกับปั่นไว้ก่อนก็ดีนะครับเพราะว่าไผ่ช่วงปลูกแรกๆเนี่ยหญ้ามันจะเกิดหลายมันจะตัดหญ้าได้ง่ายนะครับถ้าเขาปั่นไว้ถ้าเป็นพื้นที่น้ำบ่ท่วมก็บ่ต้องยกร่องถ้าเกิดพื้นที่ตรงนั้นหน้าฝนมาน้ำท่วมแต่ว่าท่วมบ่โดนเขาก็เฮ็ดเป็นร่องน้อยๆไว้ก็ได้ครับเพื่อระบายน้ำเพราะว่าไผ่ตัวนี้ถ้ามันตั้งกอแล้วมันก็สามารถทนน้ำได้อยู่เดือนถึงสองเดือนนะครับบ่ตายก่อนจะปลูกนี่แนะนำว่าให้เฮ็ดระบบน้ำก่อนนะครับจริงๆที่สำคัญถึงแม้เราจะปลูกหน้าฝนก็แล้วแต่เพราะว่ามันจะมีช่วงที่ฝนถิ่มช่วงอยู่ครับควรจะเฮ็ดระบบน้ำเพราะว่าถ้าเราได้ลงทุนปลูกแล้วควรจะดูแลเขาให้มันดีช่วงตอนมันน้อยๆนะครับมันจะใหญ่เร็วมันก็ให้ผลผลิตเราเร็วคุ้มค่ากว่านะครับการใส่ปุ๋ยหรือการปลูกจังซี่นะครับถ้าลูกค้ามาสวนผมจะแนะนำเลยว่าหรือว่าสอบถามเขามานี่ปลูกที่แรกนี่บ่ต้องบ่ต้องร่องก้นหลุมหรือว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับหลังจากเขาปลูกแล้วจักเดือนนึงเขาค่อยเริ่มใส่ปุ๋ยก็ได้ครับสังเกตเบิ่งใบถ้าเขาแตกใบขึ้นเขาเริ่มใส่ปุ๋ยได้เลยครับก็ใส่ใส่เคมีก็ได้ครับหรือเป็นปุ๋ยคอกก็ได้แต่เขาก็อย่าเพิ่งใส่หลายใส่ตามปริมาณจำนวนของต้นเขาถ้าเกิดเขาเริ่มใหญ่ขึ้นเขาก็ค่อยใส่หลายขึ้นหลายขึ้นนะครับแต่สำคัญก็คือเรื่องน้ำนะครับน้ำอย่าขาดช่วงเขาปลูกหนึ่งถึงสี่เดือนเนี่ยน้ำอย่าขาดแต่บ่มันว่าให้น้ำขังนะครับคือให้สังเกตนาดินเนี่ยให้มีความชื้นอยู่ตลอดถ้านาดิน แห้งก็เริ่มรดน้ำเลยครับการดูแลก็ประมาณนี้ละเพราะว่ามันบ่มีศัตรูพืชนะครับที่จะมากัดกินลำต้นหรือว่ามีเพลี้ยมีมีแมลงอิหยังจังซี่มามากัดกินใบมันบ่บ่บ่มีนะครับปลูกง่ายครับปลูกง่ายปลูกไผ่ปลูกเทื่อเดียวก็ได้กินตลอดนะครับเรื่องอุปสรรคหรือปัญหาในการเฮ็ดสวนไผ่นี่ถ้าเราปลูกหลายนะครับมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะมีช่วงสางก่อสางก่อปีละเที่ยครับที่สวนหนึ่งประมาณเดือนพฤศจิกาจะสางก่ออย่างเช่นว่าเฮาไว้อยู่ประมาณมีสิบห้าลำในก่อนั้นแต่ว่ามันมีลำเก่าอยู่สักแปดลำจังซี่เฮาต้องเอาลำเก่าตัวนั้นออกนะครับเพื่อที่จะเอาเหลือเฉพาะลำใหม่ๆไว้เพื่อให้มันเป็นนอนอใหม่ในชุดต่อไปในหน้าแล้งนะครับนี่คืออุปสรรคหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ปลูกหลายแล้วบ่มีแรงงานนะครับในการเอาลำเก่าออกจังซี่นะครับแต่ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดได้ตั้งแต่ปีแรกปีถัดไปมันก็จะง่ายครับเพราะว่าเฮาเหลือไว้แค่ประมาณสี่ถึงแปดลำนะครับเฮาก็จัดการสี่ถึงแปดลำนั้นทุกปีทุกปีนะครับนี่นี่คือบ่แม่นข้อเสียดอกคือคืออาจจะเป็นคันขาดแรงงานมันก็สิเฮ็ดให้กอกอไผ่มันหกนะครับแล้วก็หน่อก็อาจจะออกบ่ดีนะครับ ถ้าพูดถึงรายได้นะครับในการปลูกไผ่เนี่ยครับถ้าเทียบไร่ต่อไร่กับพืชอย่างอื่นเนี่ยไผ่ถือว่าอาจจะบ่ได้เงินเป็นก้อนนะครับสมมุติเฮาขายหน่อที่ในไร่นึงเนี่ยอาจจะบ่ได้เงินเป็นก้อนแต่ว่าถ้าเกิดเฮาได้ซับถ้าเฮาได้เริ่มซับหน่อนะครับ เฮาเฉลี่ยไปซับมื้อละสิบกิโลถึงสิบห้ากิโลแบบมื้อเว้นมื้อนะครับในไร่นึงเนี่ยแต่ว่าก็จะเป็นเบอร์สองหรือเบอร์เก้าอย่างสี่นะครับถ้าเบอร์สามผลผลิตอาจจะน้อยลงเพราะว่าหน่อมันน้อยนะครับหรือเฮาเฉลี่ยไปมื้อละสิบกิโลเฮาขายโลละเจ็ดสิบนี่ครับเฮาก็ตีไปมื้อละเจ็ดร้อยถ้าเฮาดูแลถึงตั้งแต่ปลูกที่แรกมาน่ะถ้าเฮาเฉลี่ยแล้วซับมื้อเว้นมื้อคืออย่างอยู่สวนนี่ผมก็ปลูกประมาณหกร้อยกอนะครับเอาง่ายๆคือเฉลี่ยซับกอละหนอก็พอต่อมื้อจังซี่นะครับก็ตีไปสมมุติว่าเฮาเฮาซับมื้อละยี่สิบโลมื้อเว้นมื้อเฮาก็ตีไปมื้อละพัน สิบห้ามื้ออย่างน้อยๆเฮาก็ได้หมื่นห้าแล้วอยู่แค่เฮาเฮ็ดในไร่นึงอยู่ในสวนเฮาจังซี่นะครับถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับรายได้ที่เฮาคิดว่าเฮาจะเลี้ยงครอบครัวได้โดยที่บ่ต้องเฮ็ดงานประจำโดยที่เฮาเอาเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่นนำได้หรือเฉลี่ยเฮาก็จับตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาไปจนถึงกลางสิงหาก็ได้ครับช่วงนี้เฮาก็ซับเฮาก็เฉลี่ยเลยมันได้อยู่แล้วครับถ้าบ่ได้ผมก็คือสิบ่ขยายไปจนถึงสี่ไร่นะครับจากห้าสิบกอนะครับเพราะว่าเฮาเห็นเห็นว่ามันตลาดนอมันยังบ่ทันได้ตันนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นอาหารที่ว่ากินแล้วหมดไปนะครับหลักๆของผมตอนนี้ผมก็ขายขายในหมู่บ้านนะครับกับเขาเจ้าโทรมาสั่งแน่มาสั่งอยู่บ้านแน่อาจจะส่งทางไกลนำจังซี่นะครับที่ที่เพิ่นเห็นเห็นนำช่องทางทางสื่อทางเพจทางหยังเฮาจังซี่เพิ่นก็อยากลองทานนอก่อนเพิ่นก็สั่งเฮาก็ส่งให้ได้อยู่ครับเกษตรกรมือใหม่นะครับที่ที่อยากจะปลูกไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับคือหนึ่งต้องเบิ่งเรื่องดินของเฮานำนะครับว่าเฮาสิควรปลูกในดินที่เป็นแบบใดสองมีมีใจรักบ่มีใจรักเพียงพอบ่สามสิมีคนดูแลให้เฮาบ่นะครับถ้าเฮามีสามอย่างนี่ผมคิดว่าเฮ็ดได้ครับเพราะว่าถ้าเฮาลงทุนคืออย่างผมว่าถ้าเฮาลงทุนปลูกที่แรกแล้วนะเฮาสิไปหยุดกลางคันเนี่ยมันสิบ่ได้นะครับสำหรับไผ่เพราะว่าไผ่ก่อมันจะหกนะครับ แต่ว่าถ้าเฮามองว่าเฮาเห็นผลประโยชน์ของมันน่ะมันสิตอบแทนเฮาเองครับถ้าเฮาดูแลเขาดีปลายทางเขาจะให้ผลตอบแทนเฮาที่ดีเองครับปลูกแล้วถ้าเทียบกับพืชอย่างอื่นก็ถือว่าดีเพราะเฮาปลูกเทื่อเดียวนะครับถ้าเฮาตัดสินใจเฮาอยากปลูกเราก็ลองศึกษาเบิ่งก่อนนะครับถ้ากังวลว่าสิเฮ็ดบ่ถึงเฮ็ดบ่ไหวจังซี่เฮาก็อย่าเพิ่งลงหลายเฮาก็ลงลองเบิ่งก่อนว่าเฮาเฮ็ดได้บ่จังซี่นะครับถ้าเฮาเฮ็ดได้แล้วมัน work ก็เฮาก็จังลุยเต็มที่เลยครับเพราะว่าตลาดอาหารการกินเป็นพืชพวกเนี้ยจังไดก็บ่ตันครับสำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับแบบว่าอยากได้ต้นพันธุ์ไปลองทดลองปลูกเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็นจังใดจังซี่นะครับอยู่สวนก็มีขายให้อยู่ครับเพราะว่าก็ได้เฮ็ดไว้อยู่ก็จะมีเบอร์สองเบอร์สามเบอร์เก้านะครับเบอร์สามนี่ก็จะต้นละร้อยนะครับเบอร์สองนี่สองร้อยเบอร์เก้าห้าร้อยบางคนก็มองว่าเอ๊ะเบอร์สองเบอร์สามเบอร์เก้ามันคือหยังราคาคือบ่คือกันจังซี่นะครับคือถ้าเฮาได้ศึกษาเฮาได้ปลูกเฮาได้หยังเบิ่งนี่เฮาสิฮู้ว่าถ้าเบอร์สามที่ต้นละร้อยนี่เอ่อหน่อเขาจะน้อยครับเฉลี่ยแล้วคือสิบหน่อขึ้นไปจังสิได้กิโลจังซี่นะครับคือเวลาถ้าเฮาสับไปโดนๆมันอาจจะให้ผลผลิต drop ลงนะครับส่วนเบอร์สอง สองร้อยหน่อมันเนี่ยจะอยู่ประมาณห้าถึงเจ็ดหน่อต่อกิโลครับของเบอร์สองนะครับต้นละสองร้อยนะครับส่วนเบอร์เก้าที่ว่าเป็นหยังมันคือแพงหนึ่งเพราะว่าเขาให้หน่อใหญ่นะครับสองถึงสามหน่อได้หนึ่งกิโลกิ่งของเขาน่ะสามารถเอามาตอนหรือมาช่ำได้สามารถขยายโดยการตอนกิ่งได้ของเบอร์เก้าส่วนเบอร์สองกับเบอร์สามนี่อ่ากิ่งน่ะบ่สามารถที่จะเฮ็ดได้เพราะว่าเคยลองแล้วนะครับคือบ่รอดครับช่องทางการติดต่อนะครับผมก็มีเพจกับ Facebook นะครับเพจกับเพจกับ Facebook ก็จะชื่อเดียวกันนะครับคือสวนไผ่ขวัญจิรากาฬสินธุ์นะครับหรือถ้าเป็นเบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ เก้า แปด สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สอง เจ็ด นะครับเบอร์โทรเนี่ยสามารถ add ไลน์ได้นะครับหรือถ้าผู้ใดบ่ฮู้ช่องทางติดต่อก็พิมพ์เข้ามาว่าไอ้ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งกาฬสินธุ์จังซี่ก็ได้ครับ